แลกของขวัญงบไม่เกินหกสิบบาทดูกันค่ะว่าทุกคนเอาอะไรมาแลกกัน เริ่ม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  หนึ่ง
สองสาม
สองสาม
อาร์ตี้นะคะ
อ่ะ
แรงมาก
เดี๋ยว
แกะเลยแกะเลย
ของขวัญปีใหม่ เอา ว้าวสารภาพไปนะเซนส์กูอะคนที่ของกูอะต้องเป็นมึงก็เลยเป็นชุดผู้ชายชุดผู้ชายคอถ่วง
ขอบคุณค่ะ
สำลีค่ะ
เอาสำลีแบบแปะบนใบหน้าแบบว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแปะทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เป็นเซรามายไง
สลมาเหี้ยอะไรอ่ะ
เป็นเอ้า
อีเหี้ย
สำลี
คุณอาร์ตี้ค่ะ
ของชิ้นนี
อุ้ย้ซื้อจากเซ็นทรัลเลยนะ
ไม่
ของชิ้นนี้ของชิ้นนี้
ไม่เดี๋ยวแล้ว
ไอ้ตัดหลอด สามสิบเก้าบาทเท่านั้นจ้า
โอ๊ย
ไม่ใช่ the winner เพราะไม่ใช่หกสิบบาทเป๊ะ
มึงบอกว่าห้ามเกินหกสิบ
เออเออไอสัตว์โหไอเหี้ย อันหลอดแทงไหม
ปีนี้ก็ได้ดูดสมใจไปเลย
เออโอ้
ก็หกสิบบาทเป๊ะๆเลย
อะไรอะไรอ่ะ
แก
อะไรอ่ะ
เนิร์ดมาก เนิร์ด
เดิน
ไม่มีใครอยู่นอกกรอบเลย
สำลีมึงนอกกรอบมากดิ
ของเราก็ใช่ย่อย
อุ้ยกระดาษแท้
ส่งมาจากวชิรธรรมสาธิต ส่งมาจากที่วัด
เออ อะไรอ่ะ
ฉันจะมีสี
อะไรอ่ะ
ไม่ร้านนี้เป็นมนต์พิธีสำหรับพระสงฆ์เท่านั้นด้วยอ่ะ
ที่อนุญาตให้แลกกันได้
แต่บอกเลยอย่าคาดหวังว่านี่เป็นสิ่งที่อยู่ในกรอบมาก เปิดเปิด ในลูกหอยจานราคาสวยงามมาก
ในเมื่อมันสวยมากจะขอตั้งที่บ้านพี่
สารฝันวัยเด็กของพวกเราทุกคนเอาจริงเป็นปมเขา
เฮ้ยผม
ก็เลยขอมอบ
ให้เขาเปิด
ไม่ไม่ฝันไปเด็กอย่าเป็นมือปืน
โอ้ ส่งมาส่งมายังไงอะ ไม่เบานะ
แล้วทำไมมันเล็กจังล่ะจากคนอื่นถือนู่นใส่นู่นนะ
ไม่ต้องใส่ จบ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 
รู้